สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ อุ้มค่ะ วันนี้นะคะ อุ้มจะมาสอนวิธีการเพิ่มไลค์ Facebook ค่ะเพื่อนๆ ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าการเพิ่มไลค์ Facebook เนี่ยเป็นที่นิยมอย่างมากเลยค่ะ ตอนนี้กระแสแบบมาแรงฉุดไม่อยู่เลย เนื่องจากตอนนี้นะคะ Facebook เนี่ยเขาสามารถสร้างรายได้ได้แล้วเนาะ ดังนั้นนะคะ การที่เราเพิ่มไลค์เนี่ยก็จะทำให้ Facebook ของเราดูดีนะคะ โปรไฟล์เราดูดีค่ะ และแน่นอนค่ะ การเพิ่มไลค์ Facebook นะคะทำง่ายมากๆเลย เนื่องจากขั้นตอนการทำนะคะ ไม่ยุ่งยากและก็ไม่ซับซ้อนที่สำคัญนะคะ เขาไม่ใช้รหัสในการทำด้วยค่ะ เราใช้แค่ลิงก์ในการทำเท่านั้นเอง ดังนั้นนะคะ account เพื่อนๆปลอดภัยแน่นอนค่ะ ที่สำคัญนะคะคำถามยอดฮิตทำไลค์ไปแล้ว ปั๊มไลค์ไปแล้ว account โดนเด้งโดนแบนไหมต้องบอกเลยนะคะว่าปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อุ้มคือผู้ใช้งานจริงนะคะ แล้วก็ใช้งานจริงมามากกว่า สอง ปีเนาะ ซึ่งบอกได้เลยนะคะว่าไม่มีปัญหาใดๆเลยค่ะ เพราะว่าถูกกฎ Facebook ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ส่วนใครอยากรู้นะคะว่าวิธีการเพิ่มไลค์ Facebook จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันเลยค่ะ
เริ่มจากนะคะไป add เพื่อนกันก่อนในโปรแกรม ไลน์ ค่ะ พิมพ์ at sign ปั๊ม ไอ จี ไทยนะคะ ใครพิมพ์ไม่เป็นดูด้านซ้ายมือเลยค่ะ อุ้มขึ้นให้ดูแล้วเนาะ จากนั้นนะคะเราก็เริ่มขั้นตอนทักคุยกับแอดมินได้เลยค่ะ ในวันนี้นะคะ อุ้มจะซื้อบริการปั๊มไลค์ Facebook ค่ะเพื่อนๆไลค์เฟสนะคะ ร้านนี้มีให้เราเลือกสองแบบค่ะเพื่อนๆ แบบแรกนะคะจะเป็นไลค์เฟสคนไทยล้วน แบบที่สองนะคะจะเป็นไลค์เฟสคนต่างชาติค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ อุ้มจะลองซื้อไลค์ Facebook คนต่างชาติค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาถึงขั้นตอนในส่วนของราคาโปรไลค์ Facebook ต่างชาตินะคะเพื่อนๆ ก็มีเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยไลค์นะคะ ไปจนถึง ห้าหมื่น ไลค์เลยค่ะ วันนี้นะคะ อุ้มขอลองที่หนึ่งร้อยไลค์ก่อนนะ แอดมินยังบอกอีกนะคะว่าเป็นงานที่ไวไม่ใช้รหัสค่ะ และไม่มีรอคิวนะคะ หลังจากเลือกราคาเรียบร้อยนะคะ แอดมินก็จะส่งรูปภาพนี้มาให้เป็นรูปภาพ คิว อาร์ Code ให้เรานำภาพนี้ไปสแกนจ่ายเงินได้เลยนะคะ หลังจากโอนเงินนะคะ ก็อย่าลืมส่งสลิปให้กับแอดมินแบบนี้เลยนะ จากนั้นนะคะ แอดมินก็จะเริ่มงานให้เราทันทีเลยค่ะเพื่อนๆขั้นตอนส่งลิงก์ให้แอดมินนะคะ เริ่มต้นไปเปิดโปรแกรม Facebook ขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะก็เลือกรูปมาหนึ่งรูป อุ้มจะเอารูปนี้นะคะ เป็นรูปภาพโปรไฟล์ค่ะ กดคำว่าแชร์เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็กดคำว่า more ค่ะ แล้วก็กดคำว่า copy เท่านี้นะคะ ก็จะคัดลอกลิงก์เสร็จแล้วค่ะ ให้เรานำลิงก์ที่ได้มาส่งให้แอดมินแบบนี้เลยนะคะ ก่อนทำการไลค์รูปภาพนะคะ แอดมินจะส่งยอดเก่าให้เราดูก่อน ยอดเดิมของอุ้มมีอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสองนะคะ ยอดเดิมนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบสองไลค์ค่ะ อุ้มก็จะ refresh หน้าจอแบบ real time นะคะ รอไม่นานนะคะ ตอนนี้ยอดก็ทยอยขึ้นแล้วค่ะเพื่อนๆ ไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยนะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตตัวเลขในวงกลมแดงๆเลยนะคะ ตัวเลขนะคะค่อยๆขยับขึ้นขยับขึ้นนะคะ เป็นงานที่เนียนๆค่ะ ไม่โป๊ะค่ะ พอมีคนมาไลค์รูปเราเนี่ยก็จะมี noti แจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะยอดก็ขึ้นครบแล้วค่ะเพื่อนๆ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่มไลค์ Facebook ค่ะแบบบัญชีคนต่างชาตินะคะ ก็จะเห็นได้ว่าได้ยอดจริงไม่ตกตา แล้วก็รอยอดไม่นานด้วย จากที่อุ้มจับเวลานะคะหนึ่งนาทีเนี่ยยอดไลค์ก็ค่อยๆทยอยขึ้นแล้วค่ะ ร้านนี้นะคะเขาใช้ระบบดีระบบเร็วพรีเมียมสุดๆเลย งานไวนะคะ ไม่ตกตานะคะ ขึ้นจริงแน่นอน หากใครที่เคยทำร้านอื่นแล้วผิดหวังอุ้มขอแนะนำร้านนี้เลยนะคะ เขาชื่อว่าร้าน Follow for Shop ค่ะ เดี๋ยวแอดไปได้เลยนะคะที่ ไลน์ แอสไซ ปั๊ม ไอ จี ไทย รายละเอียดก็อยู่ตรงนี้แล้วค่ะ ร้านนี้นะคะเขาเปิดให้บริการทุกวันไม่มีวันหยุดเลยค่ะ แถมเปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย เขามีแอดมินคอย support ตลอดเวลาเลยนะคะ เผื่อเพื่อนๆนะคะ ทักไปตอนไหนว่างตอนไหนหรืออยากจะสอบถามเพิ่มเติม ก็สามารถทักไปได้เลยค่ะ เรายินดีให้บริการ ร้านเขายินดีให้บริการค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ